สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักหน่วยบนแบบตัวเดียว ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยบนแบบตัวเดียวนะคะ มาดูตัวสูตรก่อนเลยนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเป็นแบบตัวเดียวเลยนะคะ จะใช้หมื่นบวกสิบครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สี่บวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x นะ เริ่มแต่งวดที่หนึ่งนะคะ งวดแรก อาจารย์ถอดสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองบวกให้ดูนะคะ เพราะเป็นระยะสั้นๆ แล้วก็เป็นแค่ตัวเดียวนะคะ เราจะใช้แปดกับหนึ่งบวกกันเป็นเก้าเป็นสิบสาม สามกับเก้าเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ แล้วบวกสองเป็นหกนะคะ ก็ได้เลขหกออกเก้าศูนย์หกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะคะ เอาแปดกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบห้า ห้ากับแปดเป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด และเจ็ดบวกสองเป็นเก้า ออกศูนย์หนึ่งเก้านะคะ ต่อมาดูงวดที่สาม สี่นะคะ บวกกับศูนย์นะคะ ได้สี่ บวกหกเป็นสิบเลยเนาะ แล้วก็เป็น เป็นหมดไปนะคะ หนึ่งกับสองบวกกันเป็นสาม ออกเก้าศูนย์สามนะคะ เป็นงวดที่สาม ต่อมา งวดที่สี่ สามกับสามเป็นหก บวกแปดเป็นสิบสี่ สี่กับเก้าเป็นสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบอ่ะ เหลือเลขสองตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ยกมาเลย ออกสองเจ็ดสอง ต่อมางวดที่ห้า เอ่อ เอาสองกับแปดบวกกันเป็นสิบอ่ะ แล้วก็เอาเจ็ดกับสามบวกกันเป็นสิบอ่ะ เหลือเลขสองตัวนี้ยกมาเลยนะคะ ออกแปดเจ็ดสอง ต่อมางวดที่หกเลยนะคะ หกกับหนึ่งนะคะ เป็นเจ็ด เจ็ดกับแปดก็เป็นสิบห้า ห้ากับแปดก็เป็นสิบสาม เอาสามบวกสองเป็นห้า ออกหกศูนย์ห้านะ อันนี้งวดที่แล้ว อันนี้เป็นสูตรเก่าของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม มีไว้ตั้งแต่งวดที่แล้ว อาจารย์เขียนว่าตามไว้นะ ลองดูซิว่าไอ้เลขห้านี้จะมาหรือเปล่าสำหรับสูตรนี้นะ บางทีมันก็หกงวดแล้วนะ อาจารย์งวดนี้ก็ไม่ทราบจะมาหรือเปล่านะคะ อ่ามาดูเลยเนาะหลักหมื่นนะคะ เลขสอง สิบครั้งที่หนึ่ง เลขหก แล้วก็หน่วยครั้งที่สองเลขหนึ่งสิบครั้งที่สามเลขสี่ร้อยครั้งที่สี่นะตัวนี้สี่เก้าหนึ่งก็เอาเลขสี่เนาะแล้วบวกกับสองคงที่ สี่กับสี่เป็นแปดบวกสองเป็นสิบหมดไปแล้วเหลือหนึ่งกับหกเป็นเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะคะท่านผู้ชมคะได้เลขเก้าซึ่งเป็นแนวของเลขคี่นะ แล้วเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ลงนะคะหลักหน่วยของชุดมาตรฐานเนาะ ไปทั้งหมดห้าสูตรนะคะถ้าแนวของเลขเก้าเนี่ยจะมีแค่สองสูตรนะจากห้าสูตรนะเลขเก้านะคะ แล้วถ้าเป็น เลขเก้านะคะถ้าเป็นเลขตัวแทนของเลขเก้าก็คือเก้าบวกห้าก็จะเป็นสิบสี่เนาะอาจจะงวดนี้อาจจะมาตัวเก้าหรือว่ามาตัวสี่แล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะคะ แล้วเป็นชุดมาตรฐานนี่ก็จะเด่นตัวสี่ตัวเดียวเลยค่ะเด่นที่สี่นะสำรองที่สอง แล้วในถ้าเป็นหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะจะได้เป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชมอ่าถ้าเลขคู่หลุดนะเลขสี่ไม่มาก็อาจจะเป็นเลขเก้านะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า หรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ กรณีถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะคะมันก็จะต้องจัดทั้งหมดนะ เออสองตัวก็คือตั้งแต่ศูนย์นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า และก็เก้า เก้าเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เอาสองตัวแต้มนะที่อาจารย์วางให้เป็นระยะยาวนั้นที่ไม่หลุดเลยนะคะเรามาคัดเลือกดูแต่ถ้าเกิดใครชอบแนวทางของเป็นเลขสี่นะคะ เลขสี่ตัวนี้ที่เป็นเลขตัวแทนของเลขเก้าก็จะสามารถจัดได้แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะเอา สามสิบหกชุดโต๊ะใช่ไหมที่ชอบมาที่สิบหน่วย บนนะคะเดินดีนะคะหลายงวดเลยเนาะ อ่ะสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เท่าไหร่เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนเนาะ เป็นงวดที่สามสิบหกแล้วนะคะท่านผู้ชมสามสิบหกงวดเนาะหลุดไปสามงวด งวดนี้นะสามสิบหก เอาใส่จำนวนงวดไว้นะสามสิบหกงวดนะ ใช้ดินสอนะอันนี้คือหลุดนะ ชุดเนี้ยหลุดไปนะที่ไม่มาสิบหน่วยก็คือสามงวดนะคะก็ถือว่าหลุดน้อยนะคะท่านผู้ชมหลุดน้อยนะส่วนใหญ่ก็จะเดินดีตั้งแต่งวดที่ยี่สิบแปดนะถึงงวดที่สามสิบห้านี่ก็คือไม่หลุดเลยนะหน้านี้นะ หน้าสุดท้ายที่อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างจะไม่หลุดเลยนะคะเราจะเช็คตรงนี้ก็ได้ ถ้าใครชอบเลขสี่ก็คือตรงนี้นะเลขสี่จะมีอยู่ตรงนี้มีอยู่แค่จุดเดียวนะคะมันก็เลยง่ายเนาะถ้าใครชอบเลขสี่นะ สี่นะที่จะที่จะไว้ที่หลักหน่วยนะหน่วยบนนะถ้าใครชอบเลขเก้ามันจะอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมันจะมีทุกตัวเลยที่จะไปจับกับเก้าได้นะคะนี่ก็ฝั่งนี้ไปจับตรงนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้มาจับกับตรงนี้เลขเก้ามันมีสองจุดเลยมันก็เลยหลายตัวนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบเลขสี่ก็จะได้เป็น ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่แล้วก็ศูนย์ สี่นี่นะคะแล้วถ้าเกิดเอาแต้มเนาะเดี๋ยวอาจารย์หาแต้มก่อนนะคะ ไม่อยากยกสมุดมาตัดไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแต้มก็หลายตัวอยู่นะ เอาหมดเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเอาไปชน แต้ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ ขออนุญาตเก็บ สิ่งของก่อนนะคะนี่แต้ม ถ้าเป็นแต้มสองตัว แบบไม่หลุดเลยเดี๋ยว เอาสูตรนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขอจดตัวเลขก่อน เดินค่อนข้างดีระยะยาว แต้มสองตัว หกศูนย์ห้าโอเคขึ้นขึ้นขึ้นใหม่ละ ไม่หลุดเลยนะคะยี่สิบห้างวดงวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบหกเดี๋ยวเขียนก่อน เขียนไว้ตรงนี้แหละแต้ม แต้มนะคะคือสองตัว อันนี้คือแต้มสองตัวบนเนาะ เขียนตัวเล็กๆไว้นะสองสี่ห้าเก้าศูนย์หก เขียนตรงนี้กันสอง สี่ห้า เก้าศูนย์หกอ่ะเป็นเป็นหกตัวนะคะหกตัว แต้มเนาะแล้วเราก็ลองมาเช็คดูห้าห้าสี่เนี่ยแต้มเก้านะคะ ห้าสี่แต้มเก้า อันนี้อาจารย์ปักหลักหน่วยตัวนี้นะไว้ที่หน่วยเลยนะคะอ่ะถ้ามามาตรงนะถ้าไม่ตรงก็ถือว่าผิดนะคะท่านผู้ชม ห้าเก้าหกสี่แต้มศูนย์ แล้วก็เจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ด ไม่มีเนาะแต้มหนึ่ง อันนี้เป็นระยะยาวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตัวแต้มหน่อยนะระยะค่อนข้างยาวเลย ให้ดูก่อนนะคะตั้งแต่หนึ่งหนึ่งเจ็ดมาเลยนะสี่หนึ่งเจ็ดก็คือหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้านะคะเคยออกนะสี่ศูนย์ห้าแล้วงวดที่ผ่านมาก็หกศูนย์ห้าเนาะ ตามนี้เนาะยาวมาจะถึงหกศูนย์ห้านี่เลยนะคะก็คือยี่สิบห้างวดไม่หลุดเลยนะ อาจารย์จะใช้ตัวนี้แหละหกตัวนี่แหละ ไม่ไม่ไม่เอาไปตัดด้วยนะคะมีอีกสูตรหนึ่งกำลังเข้ามาดีอยู่นะคะแต่อาจารย์จะยังไม่ตัดเนาะเดี๋ยวรออีกงวดหนึ่งว่ามันเข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าแต้มก็จะลดลงนะคะเอาตัวนี้แหละสองสี่ห้าเก้าศูนย์หก สองสี่ห้าเก้าศูนย์หกเป็นงวดที่ยี่สิบหก แต้มทั้งหมดนะ ยี่สิบหกงวดเลย นี่นะคะยี่สิบหกงวด สองสี่ห้าก็สูตรอันที่ต่อไปนะสี่เจ็ดไม่มีนะสิบเอ็ด แปดสี่ แปดสี่นี่ก็สวยนะคะท่านผู้ชม แปดสี่นี่สองตัวท้ายเป็นสิบหกแต้มหกนี่ตรงนี้นะ ต่อไป เก้าสี่สิบสาม ไม่มีศูนย์สี่ ชอบอยู่นะเนี่ยค่ะมีให้เสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้นะแค่หนึ่งสองสามสี่ชุดเองนะคะสี่ชุดนะถ้าเกิดถ้าเกิดสี่มานะแต่แต่ถ้าเก้าตัวนี้มานะคะท่านผู้ชมก็ลอง เอาไปจับทั้งหมดเลย จับทั้งหมดแล้วก็เอาแต้มตัวนี้ตัดนะคะ เอาแต้มตัดมันก็อาจจะเหลือเนี่ยประมาณตัวเลขเนี่ยแหละ หกตัวเนี่ย แต่ตามจริงอาจารย์ชอบสี่มากกว่านะเพราะว่าตัวเนี้ยมันได้เลขเก้าแล้วมันเป็นเลขตัวแทนมันสามารถมาตัวแทนได้นะคะ ตัวแรกเลยเนาะห้าสี่เดี๋ยวเราจะไปจับหลักสิบนะเดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วอาจารย์จะวางหลักสิบบนให้เลย นะคะตรงนี้เองศูนย์สี่แต้มสี่ แปดสี่เป็นสิบสอง ห้าเก้าเป็นแต้มห้าสี่เป็นแต้มเก้าแล้วก็หกสี่แต้มศูนย์นี่ค่ะ ตามนี้แต้มได้นะคะ ใคร ชอบแนวแนวทางหลักสิบหรือหลักหน่วยก็เอาสองตัวให้ถูกก่อนเนาะ ค่อยสามตัวแล้วค่อยว่ากันนะคะตามนี้แหละเดี๋ยวอาจารย์ จะลดลงให้ใครชอบแนวหลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ใครชอบที่เป็นเลขเก้านะคะก็จัด ไปตามที่ ตัวเลขมันทำได้นะคะแล้วเราก็มีวิธีการหลากหลายนะคะ จะมีสูตรเดี๋ยว เวลาพอมีเยอะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์หาตัวนี้ให้แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็สำคัญเนาะ คือว่า ไม่อยากให้ลืมนะคะชุดนี้ เดี๋ยวหาได้แล้วนะแป๊บหนึ่ง อันนี้คือศูนย์หนึ่งเก้าพารวยค่ะท่านผู้ชม เรามาเช็คดูตัวเลขเนาะที่อาจารย์จัดไว้นะคะ จะมีทั้งหมดสามสิบตัวนี้จากศูนย์หนึ่งเก้านะถ้ากรณีใครชอบแนวหลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ก็จะมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่แล้วก็เก้าสี่แค่ตรงนี้นะคะ ดูได้ทั้งบนและก็ล่างเนาะ เออจะหลุดไปทั้งหมดสี่งวดนะจากสามสิบเจ็ดงวดหลุดจริงๆสี่งวดนะคะหมายถึงหลุดไม่มีทั้งสิบทั้งหน่วยแต่ถ้ามีสิบบ้างหน่วยบ้างอาจารย์ถือว่าเข้านะคะเพราะว่าอันนี้เป็นให้ดูนะคะเป็น เออเป็นเขาเรียกอะไร สูตรอมตะเลยนะคะ อมตะศูนย์หนึ่งเก้าพารวยและเรามาเช็คดูนะคะหลังจากที่หลุดไปก็กลับมาเดินดีนะคะบนนะบนล่างบนล่างบน อ่ะบนล่างอันนี้ก็ล่างล่างนะคะเอางวดที่แล้วหกศูนย์ห้ากับหนึ่งหกเนาะ หกศูนย์ห้านะศูนย์ห้าได้นะคะท่านผู้ชมนี่ ได้อีกแล้วแล้วก็หนึ่งหกนี่ก็เข้านะคะหนึ่งหกเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะหกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าก็ตรงนี้นะคะ หนึ่งหกก็ตรงนี้เห็นไหมคะมันก็อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ทาสีเพิ่มเติม สำหรับงวดนี้เนาะ อาจารย์จะชอบเป็นพิเศษส่วนตัวนะคะคือเลขศูนย์สี่ตัวนี้ยังไม่เคยมานะชอบข้างบนนะคะบนศูนย์สี่ ศูนย์สี่ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นเก้าสี่นะคะเก้าสี่หรือศูนย์สี่เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คหลักสิบก่อนเนาะ ช่วงนี้อาจารย์ไม่ค่อยว่างนะคะ เอฟ ซี เอ่อมียุ่งหลายเรื่องเลยนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ ทำสูตร แบบให้รวดอย่างรวดเร็วเหมือนทุกครั้งนะคะต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ เอ่อถ้าเป็นล่างใช่ไหม ล่างอาจารย์ก็เนี่ยจะชอบตัวนี้นะคะชอบศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าเพราะว่าแนวของล่างศูนย์ห้านี่จะยังไม่มานะคะท่านผู้ชมศูนย์ห้าแต่ถ้าห้าศูนย์มาแล้วนะห้าศูนย์เนี่ยตัวกลับเนี่ยมานะคะแต่ศูนย์ห้ายังไม่มาอาจจะมางวดนี้บนอาจจะลงมาข้างล่างนะคะท่านผู้ชมบนลงล่างเนาะ ก็แล้วแต่นะมัน ทำดาได้ได้แบบนี้นะคะ อาจจะมีตัวกันหนึ่งสี่นะคะล่างศูนย์ห้าหนึ่งสี่ ตามนี้แหละ ก็แล้วแต่เลยเนาะอ่ะทีนี้อย่าลืมนะให้ดูแล้วเนาะ เรามาพูดถึงหลักหน่วยหลักหน่วยบนนะคะ อาจารย์ว่าถ้าไม่เก้านะคะก็สี่แต่กรณีเลขเก้าเนี่ยถ้าเอามาตรฐานเป็นหลักเนี่ยมันได้น้อยตัวนะคะแล้วถ้าเป็นเลขตัวแทนก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเลขตัวเดียวบางทีมันก็อาจจะเป็นลดเป็นแปดหรือเพิ่มเป็นศูนย์นะคะ ถ้าไม่เป็นตัวแทนตัวนี้ที่เป็นเลขสี่จะอาจจะเป็นแปดใช่ไหมลดแต้มเพิ่มแต้มแปดเก้าศูนย์นี่ค่ะ อยู่ที่เราเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ก็ปักใจชอบแนวของเลขสี่นะคะ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นเลขคู่นะคะเลขคู่ถ้าเก้าไม่มาอาจจะเป็นแปดเป็นศูนย์หรือว่าเป็นสี่อ่าก็ทุกเลขที่อาจารย์พูดมานี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเลขที่เราทำได้ทั้งสิ้นเลยนะคะศูนย์ก็เป็นเรียกตัว ร้อยมาลัยใช่ไหมแปดก็ตัวชนมีไม่มีชนไม่มางวดหนึ่งอ่าแต่เก้าตัวนี้ชนแล้วเข้านะคะถ้าไม่มาในหลักหน่วยก็อาจจะอยู่หลักสิบ อ่าลองดูนะจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปเช็คหลักสิบกันเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ทำมาฝากให้เนาะ ตามนี้แหละ อ่า สองตัวนะ ระหว่างเก้ากับสี่หรือว่าจะเป็นแปดกับศูนย์ อ่า อาจารย์ก็จะฟันไปเลขสี่ไปเลยนะคะเลขสี่ถึงทำตรงนี้ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าหลักสิบจะได้มีศูนย์มีหกมีห้าแล้วมีแปดหรือเปล่าอ่า อาลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ